สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ครูพลึงนะคะ จะพาเด็กๆ ไปเรียนรู้ในหน่วยการจัดประสบการณ์การเรียนรู้เรื่องว่าวน้อยลอยลมค่ะสำหรับว่าวนะคะ เป็นของเล่นชนิดหนึ่งที่มนุษย์ประดิษฐ์ขึ้น เพื่อให้ลอยอยู่ในอากาศนะคะ ได้ด้วยแรงลมและมีสายป่านคอยบังคับให้ลอยอยู่ในทิศทางที่ต้องการ โดยเริ่มจากประเทศจีนนะคะ โดยเขาจะใช้ไม้ไผ่แล้วก็ผ้าไหมเป็นอุปกรณ์ ต่อมาได้ประดิษฐ์ว่าวในหลายรูปแบบตามวัฒนธรรมของหลายประเทศนะคะสำหรับวันนี้ครูพึงจะพาเด็กๆ ไปเรียนรู้เกี่ยวกับว่าว ซึ่งมีทั้งหมด 3 ชนิดด้วยกันนะคะ เด็กๆพร้อมหรือยังเอ่ยไปกันเลย
ชนิดแรก ว่าวจุฬา ว่าวจุฬาถือว่าเป็นเอกลักษณ์ประจำชาติไทย มีรูปร่างเหมือนดาวห้าแฉก หรือมะเฟืองผ่าฝาน สามารถบังคับให้เคลื่อนไหวในท่าทางต่างๆ อย่างคล่องแคล่วและสวยงาม ชนิดที่สองว่าวปักเป้า ว่าวปักเป้า ถือเป็นเอกลักษณ์ของว่าวภาคกลาง และเป็นว่าวประจำชาติไทย เคียงคู่กับว่าวจุฬา ชนิดที่สามว่าวงู ว่าวงู เป็นว่าวรูปสัตว์ที่นิยมเล่นทั่วทุกภาค โครงว่าวทำง่ายๆ เป็นส่วนหัวและส่วนหาง ส่วนหัวมีรูปทรงคล้ายสี่เหลี่ยมคางหมู แต่ด้านบนโค้งมน คล้ายรูปงูกำลังแผ่แม่เบี้ย หางทำจากกระดาษย่นยาวเรียว คล้ายหางงู รูปทรงที่ดูแปลกตาและสีสันฉูดฉาดทำให้สวยงามโดดเด่น เป็นไงคะเด็กๆ เด็กๆ ได้เรียนรู้ชนิดของว่าวทั้ง 3 ชนิดไปแล้ว เดี๋ยวคุณครูจะพาเด็กๆ ไปเรียนรู้วิธีการทำว่าวกันนะคะ ว่าเขามีวิธีการทำและมีวัสดุอุปกรณ์ในการทำอะไรบ้าง พร้อมกันหรือยังเอ่ย ถ้าพร้อมแล้ว ไปกันเลย
สวัสดีจ้าเด็กๆนะคะ วันนี้ครูโอนะคะ จะพาเด็กๆมาทำว่าวกันนะคะ ก่อนอื่นก็มาดูอุปกรณ์กันก่อนนะคะ ว่ามีอะไรบ้างนะคะ อันดับแรกก็คือกระดาษว่าวสีต่างๆนะคะ2กรรไกรค่ะ แล้วก็มีดนะคะ อันนี้เชือกได้นะคะ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือกาว อุปกรณ์ที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ ก็คือไม้ไผ่ที่ใช้ทำโครงว่าวนะคะ เราจะเหลาไม้ไผ่ให้เป็นเส้นเล็กๆ แล้วเราก็จะมาผูกเชือก ประกอบเป็นรูปร่างแบบนี้นะคะ ก็จะได้เอาไปติดกับกระดาษว่าวเลยนะคะ
โอโอครับครูโอกำลังจะไปไหนครับ
อ๋อครูโอจะไปทำว่าวต้องกล้าไปทำกับครูโอไหมครับ
ไปครับ
ไป เอาขึ้นไปเลยครับ ลุงมิค่ะลุงมิทำว่าวอย่างอะค่ะ
ทำว่าวงู
ว่าวงูแล้วของคุณพินแล้วค่ะคุณพินทำว่าวอย่างค่ะ
ทำว่าวจุฬาค่ะ
เป็นไงบ้างคะเด็กๆว่าวของเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็ขอขอบคุณลุงมิตรนะคะ ที่ช่วยสอนเด็กๆทำว่าวในวันนี้ค่ะ และที่สำคัญนะคะผู้ปกครองคะตอนขั้นตอนการทำว่าวอ่ะจะต้องดูแลเด็กๆอย่างใกล้ชิดนะคะ เพราะมันจะมีอุปกรณ์และของมีคมค่ะ
ค่ะ การเล่นว่าวนะคะ นอกจากจะสนุกแล้วนะคะ เด็กๆควรระวังในการเล่นว่าวด้วยค่ะ แล้วข้อควรระวังในการเล่นว่าวคะครูพลอยมีอะไรบ้างคะ
ค่ะ ข้อควรระวังในการเล่นว่าวนะคะ 1นะคะ ควรเล่นในที่โล่งแจ้งค่ะ 2นะคะ ไม่ควรเล่นที่บริเวณที่เป็นถนนมีรถผ่านนะคะ 3นะคะ ไม่ควรเล่นบริเวณที่มีเสาไฟนะคะ ถ้าเราไปเล่นบริเวณที่มีเสาไฟ ว่าวนะคะ ก็จะไปเกี่ยวกับเสาไฟนะคะ ก็จะทำให้เกิดอันตรายขึ้นนั่นเองค่ะ
ค่ะที่สำคัญเลยนะคะ ผู้ปกครองค่ะ ควรดูแลเด็กๆนะคะ เวลาเล่นอย่างใกล้ชิดด้วยนะคะนะส่วนคลิปหน้านะคะ จะเป็นเรื่องอะไรนั้นนะคะ เด็กๆรอติดตามนะคะสำหรับวันนี้ครูออยกับครูพลอยมีเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย